เราเป็นผู้ที่ฝึกการควบคุมอารมณ์รักษาตนเองด้วยการเสพคบธรรมะ ด้วยการเจริญเมตตาด้วยการให้อภัยด้วยความอดทน นะ ปัญหามันก็ไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง และทุกคนไม่ต้องไปสอนคนอื่นด้วยนะ แค่โยมสอนตัวเอง ทุกคนเสพคบคำพระศาสดา แล้วทุกคนนำไปสอนตัวเองพอแล้ว ไม่ต้องขยันไปสอนคนอื่นก็ได้ แต่ให้คนได้เสพคบธรรมะพระพุทธเจ้า แล้วสัญญาว่าจะนำไปใช้กับตัวเอง หมดปัญหาแล้ว แต่เพราะไม่นำไปใช้กับตนเอง ปัญหาเลยเกิด นะ การเบียดเบียนกันก็เกิดขึ้น เบียดเบียนทางกายเบียดเบียนทางวาจา นะ ซึ่งมันเริ่มมาจากการเบียดเบียนทางใจ ใช่ไหม ซึ่งมันก็มาจากเหตุคือสัมผัส สัมผัสทางตาไปกระทบ กับเรื่องที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่น่ารักใคร่ สัมผัสทางหูไปได้ยินเสียงที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจ สัมผัสทางจมูกทางลิ้นทางกาย พอกระทบปั๊บเนี่ย เกิดเวทนาขึ้น เพราะผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา พอเกิดเวทนาที่ไม่ ชอบใจก็เกิดตัณหาความอยากไปเรื่องอกุศลไปละเห็นนะ นี่ ธรรมชาติเหล่านี้จะไหลไปอยู่ในจิตของเราหมดเลย เราจึงต้องมาฝึกจิตไง ให้จิตตั้งอยู่ในกุศลให้มาก กุศลที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีที่แท้จริงคือ สติปัฏฐานสี่ พระผู้มีพระภาคบอกเลยว่าสติปัฏฐานสี่คือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง อยากสร้างกุศลก็เจริญสติปัฏฐานสี่ง่ายๆสติปัฏฐานสี่ เห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรม พระผู้มีพระภาคทรงอธิบายด้วย อานาปานสติ ที่เรานั่งทำเมื่อสักครู่นี้ เป็นสติปัฏฐานสี่เรียบร้อยแล้ว ใครเห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออกชื่อว่าเป็นกายคตาสติ ใครเห็นจิตที่กำลังรู้ลมเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครเห็นปิติเห็นสุขนะทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่ไหลเข้าและไหลออก เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนภายในใจของเราเห็นการเปลี่ยนแปลง การขยับของจิตเกิดดับไปมา เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะ ถ้าเราพอใจเนี่ย ถ้าเราพอใจสิ่งเนี้ย เราจะจับมันไว้ โยมหุงข้าวใช้ถ่านไฟเนี่ย ถ้าโยมหยิบถ่านมาจับอยู่ไหม ไม่นะ จับมาปุ๊บปล่อยเลยเนาะ ใครโยนใส่มือโยมก็ปล่อยเลยเพราะ โยมไม่ได้พอใจมันใช่ไหม แต่ถ้าพอใจปุ๊บถือกระดาษเนี่ยถือได้นานเนี่ย ถือสบายๆนะ ขณะที่ถืออยู่เนี่ยคือพอใจ ใช่ไหม ถ้าอันนี้เป็นถ่าน แดงเป็นไงเรียบร้อย นะถือไม่ได้แล้วถือปุ๊บปล่อยเลย เพราะเราเห็นโทษ แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นโทษมันไง เราก็เลยถือมันไว้ ขณะนั้นคือเราพอใจ หรือขณะที่เราพอใจเรียกว่าเรายึดติด แต่สิ่งที่เราพอใจตรงเนี้ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไหม มี ใช่ไหม มันจะเสื่อมไปใช่ไหม เราพอใจรูป ตอนที่พอใจเนี่ยคือรูปมันน่ารัก น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ แต่พอการเวลาผ่านไปปุ๊บนะ รูปที่เคยน่ารักก็เริ่มไม่น่ารักแล้ว นะ ผมก็เริ่มหงอกขาวนะ หนังก็เริ่มเหี่ยวย่นนะฟันก็เริ่มหลุดร่วงใช่ไหม ดังนั้น การแปลเปลี่ยนของรูปเนี่ย ทำให้ ผู้ที่เคยยึดติดเนี่ย นะเกิดความ เสียดายเกิดความอาลัยเกิดความหวั่นไหว เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะการแปรปรวนของรูป นะ เพราะคิดว่ารูปเป็นเรา แต่ถ้าเราเห็นว่ารูปไม่ใช่เรา เราก็จะไม่แปรปรวนไปตามมันใช่ไหม ไม่รู้สึกไปตามมันเหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเนี่ย เธอเห็นคนเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมนะ บอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่รู้สึก พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร นะสาวกก็บอกว่าก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา นะ ก็ถูกต้องเลย นะ ดังนั้นเวลาเราเห็นอะไรก็ตามที่มัน มันมีขึ้น แปรเปลี่ยนไป แล้วแตกสลายหายไป เราไม่ได้ แตกสลายไปตามมันใช่ไหม เราเห็นสิ่งนั้นน่ะแตกสลายปุ๊บเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ถามลำดับแรกก่อนว่า ควรไหมที่จะเห็นสิ่งที่มันแตกสลายไปเนี่ย ว่าของเราว่าเป็นเรา ว่าเป็นตัวตนของเราควรไหม ไม่ควร ซึ่งเราก็ไม่ได้เจ็บไปกับมันด้วยใช่ไหม มันเป็นตัวตนของเราไหม ไม่ควรไม่ใช่นะ แล้วเธอควรจะเห็นอย่างไรพระองค์ก็ถาม สาวกก็บอกก็ควรเห็นว่า เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสวตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราถูกต้องไหม เนี่ย อันนี้คือมุมประโยชน์ ที่พวกเราจะได้ จากการเห็น ไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน เห็นแตกสลายเห็นความดับไป นะ การเห็นพวกนี้โยมต้องสรุปให้ได้ว่าโยมได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์อะไรจากการเห็นตรงนี้ เวลาโยมเห็นสิ่งที่มันเสื่อมเนี่ย แล้วก็เห็นว่ามันเสื่อมเรื่อยๆไม่หยุดใช่ไหม เราประเมินอะไรได้ ที่สุดของการเสื่อมเรื่อยๆมันต้องดับไหม ดับมันต้องหมดไปใช่ไหม มันต้องไม่มี พระองค์ก็ตรัสว่า อนิจเจทุกขสัญญา ถ้าเห็นอนิจจังมากๆเนี่ยทุกขสัญญาจะมั่นคง คือถ้าเราเห็นเสื่อมเรื่อยๆเนี่ย ที่สุดเนี่ย จะเห็นการแตกสลาย จะเห็นความดับ ทุกขสัญญาความดับ จะชัดเจนขึ้นมาว่าไอ้สิ่งเนี้ยหมดไปแน่นอนใช่ไหม เวลาสิ่งนี้หมดไป เมื่อกี้เรายังเห็นมันมีอยู่อะเมื่อกี้ยังเห็นเป็นกระดาษอยู่เลย แล้วกระดาษมันหมดไปเนี่ย นั่นคือตัวตนมันเมื่อกี้ มันมีชั่วคราวไหม ชั่วคราว มันไม่ได้มีถาวรใช่ไหม มันมีขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วก็หายไปใช่ไหม นี่ไงต้องสรุปตรงนี้ให้ได้ ตรงเนี้ยพระองค์เรียกว่ามันเป็นอะไร อนัตตา ตัวตนที่มันเคยมีแล้วตัวตนมันหายไปเนี่ย ตัวตนชั่วคราว อนัตตาร่างกายโยมชั่วคราวไหม ชั่วคราวอนัตตา กล่องกระดาษนี้ชั่วคราวไหม ชั่วคราวอนัตตา ศาลานี้ล่ะ ชั่วคราวอาจจะนานหน่อยนะ อาจจะ500 ปี 1,000 ปีใช่ไหม ค่อยๆจางคลายหายไป สิ่งที่มีขึ้นเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนแล้วหายไปเนี่ย อนัตตาพระองค์เรียกมันอนัตตา ดังนั้น พระองค์ก็บอกว่าทุกเขอนัตตสัญญา เห็นทุกขังมากๆเนี่ย ความดับเนี่ยเห็นความดับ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 เรื่อยๆ อนัตตสัญญาจะมั่นคง เวลา ใครหยิบกระดาษแผ่นนี้ขึ้นมาโยมมองทะลุแล้วว่ากระดาษเนี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องหมดไปใช่ไหม หยิบกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมามองแล้ว เดี๋ยวก็หมดไป นะ <coughs> เวลามีความสุขสุขดับไหม สุขมีเกิดมีดับใช่ไหม โยมดูบ่อยๆสุขเกิดดับ เวลาต่อไปโยมมีความสุขขึ้นมา โยมมองเห็นอนาคตมันแล้วเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหม การยึดมั่นในความสุขก็จะลดลง นะ ความยึดถือในความสุขความทะยานอยากได้ความสุขนั้นก็จะจางคลายและหมดไป เพราะเราเห็นความเป็นอนัตตา เราเห็นความไม่เที่ยงการดับของมัน ความไม่ใช่ตัวตนจริง นะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ